จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้นะอุ๋ยก็มีแกงจืดกะหล่ำปลียัดไส้มาฝากค่ะ เมนูทำง่ายๆ เด็กๆชอบถูกใจกันทั้งครอบครัวเลยค่ะอุ๋ยก็จะใช้เป็นกะหล่ำปลีค่ะอุ๋ยจะเลือกเป็นหัวเล็กๆนะ เมนูของเราออกมาจะได้น่าทานนะ อย่าลูกใหญ่ค่ะ นี่เลยนะ ประมาณสัก1กำหมัดเราเนาะนี่ค่ะ ยิ่งเล็กยิ่งดีนะ มันจะทำให้เมนูของเราน่าทานค่ะ เห็ดหอมค่ะ วันนี้นะอุ๋ยจะใช้เป็นเห็ดหอมดอกเล็กค่ะ ใครใช้ดอกใหญ่หั่นสี่นะ หรือหั่นให้ชิ้นพอดีคำค่ะ ปริมาณความชอบแล้วแต่เลยนะ แล้วก็มีผักชีค่ะ แครอทค่ะ หั่นเต๋านะ หั่นเต๋าเล็กๆเลยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับเมนูของเราค่ะ อุ๋ยจะใช้ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะ หมูสับค่ะ 300 กรัม 3 เกลอค่ะ กระเทียมพริกไทยและรากผักชีค่ะตำเลยนะตำให้ละเอียดเลยค่ะ หรือวันนี้ค่ะที่เห็นแบบนี้นะ อุ๋ยก็จะทำเก็บเอาไว้ค่ะ เวลาใช้ค่ะ ก็จะสะดวกมาถึงปุ๊บเราก็นำมาผสมได้เลยเนาะรอเขาให้ละลายน้ำแข็งเองค่ะ ซึ่งอุ๋ยก็ทำคลิปเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ใน3เกลอของอุ๋ยก็จะมีกระเทียมพริกไทยและรากผักชีค่ะ ตำเลยนะ1ช้อนนะ อุ๋ยจะใช้1ช้อน ปริมาณที่อุ๋ยแพ็คไว้นี่ก็คือ1ช้อนเหมือนกันค่ะ เรามาทำกะหล่ำปลีกันค่ะ ให้เพื่อนนะใช้มีดค่ะ แล้วเรากรีดลงไปเลยค่ะ ชอบทานหมูเยอะหมูน้อย แล้วแต่เลยนะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ใช้มีด เอียงมีดประมาณ 45 องศานะ นี่ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะ แล้วเราก็ใช้มีดนะ เพื่อที่จะงัดส่วนของแกนข้างในออกมาค่ะ นี่นะ ส่วนของกระหล่ำที่เราเหลือนะ ให้เพื่อนค่ะนำมาหั่นเนาะ ไปฝอยเลยนะ เสร็จแล้วนะ ให้นำกระหล่ำปีของเราไปล้างค่ะ ล้างทำความสะอาดเนาะ หรือว่าแช่ไว้สัก10 นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พักสะเด็ดน้ำนะ ให้คว่ำค่ะ เพื่อให้ไล่น้ำออกให้หมดนะ แบบนี้ค่ะ คว่ำไว้แบบนี้เลยนะ ช่วงที่เรารอค่ะ เรามาทำหมูกันค่ะ ให้เราเตรียมกะละมังเลยนะ แล้วก็ใส่หมูสับของเราลงไป แล้วสามเกลอค่ะ นี่ค่ะ แล้วให้เราขยำเลยนะ เพื่อให้สามเกลอกับหมูเข้ากันนะ นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้นะ ให้เพื่อนใช้เกลือค่ะ 1ช้อนชานะ ผสมกับน้ำสะอาดค่ะ และคนให้เกลือละลายค่ะ ปุ๋ยจะใช้น้ำ2ช้อนนะ เมื่อเกลือละลายแล้ว เราก็นำน้ำเกลือนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ขยำเลยนะ ตอนเราใส่ไปเนี่ย เราจะมีความรู้สึกเลยว่าเขาแฉะนะ นวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ การทำด้วยวิธีนี้นะ จะทำให้หมูของเราเหนียวและเด้ง โดยที่เราไม่ต้องใช้ไข่หรือแป้งค่ะ แต่เราต้องใช้วิธีการนวดนะ และการฟาดค่ะ เพื่อเพิ่มความเหนียวนุ่มให้กับหมูนะ นี่ค่ะ ยิ่งฟาดแรงนะ หมูของเราค่ะ จะยิ่งเหนียวและนุ่ม เพื่อนๆฟาดลงไปแล้วนะ เราจะมีความรู้สึกเลยว่าหมูของเรานุ่มขึ้นทันทีเลยค่ะ ให้มีความรู้สึกว่าหมูของเรานุ่มก่อนนะ เราถึงค่อยมาผสมส่วนที่เป็นเครื่องปรุงค่ะ นี่ค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ครึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวค่ะ ครึ่งช้อนนะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนพอค่ะ แล้วก็ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสหอยนางรม2ช้อนนะอุ๋ยจะใส่2ช้อนค่ะ แล้วอุ๋ยก็จะใส่น้ำตาลนะ ตัดรสค่ะ ประมาณ2ช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วเราก็นวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ สังเกตนะ หลังจากที่เรา ฟาดและนวดไปในรอบแรกกับน้ำเกลือแล้วนะ รอบนี้ค่ะ เมื่อเราใส่เครื่องปรุงที่เป็นน้ำนะ เขาก็เริ่มแฉะอีกแล้วค่ะ ก็ให้นวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวหมูของเราจะแห้งเองนะ นี่ค่ะ กลับมาใช้วิธีการฟาดเหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อให้หมูของเรานะ นุ่มนะ เรากลับมาฟาดอีกครั้งนึงเลยค่ะ เดี๋ยวเขานุ่มแล้วเขาจะแห้งนะ นี่ค่ะ ให้เราฟาดไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเราจะมีความรู้สึกว่าหมูของเรานุ่มแล้วนะ ต้องให้นุ่มแล้วนะคะ แล้วก็ไม่แฉะนะ มีความนุ่มแล้วหนืดแล้วเหนียวนะ เราค่อยมาใส่ส่วนผสมของที่เป็นแครอทแล้วก็ กะหล่ำค่ะ ใส่ไปเลย แล้วก็เคล้าเลยค่ะ ให้เรานวดไปเรื่อยๆเลยนะ ให้ผักสลดเลยนะ เพราะว่าเมื่อเราขยำไปเรื่อยๆแล้วอะน้ำของกะหล่ำปลีเขาจะออกนะ จะทำให้หมูของเราแฉะ ถ้าเมื่อไหร่ที่หมูของเราแฉะค่ะ หมูของเราจะร่วนนะ ดังนั้นเราต้องนวดไปเรื่อยๆ และเป็นการฟาดเพื่อให้น้ำผักนะ กับหมูผสมกันและทำให้หมูของเราค่ะ นุ่มนะ เราต้องการให้กะหล่ำปลีค่ะคายน้ำให้มากที่สุด มันจะได้ทำให้หมูของเรานะเหนียวและนุ่มแล้วไม่ร่วนค่ะ ค่อนข้างที่จะเมื่อยมือเลยล่ะค่ะฟาดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้แล้วนะบอกเลยค่ะว่าทั้งเหนียวและนุ่มค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็มายัดไส้ลงไปกันดีกว่าค่ะ เราก็มายัดเลย เวลานะเพื่อนๆยัดลงไปค่ะ ให้เขาเกยกะหล่ำปลีหน่อยนะเขาจะได้ไม่หลุดนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวส่วนที่เหลือนะหวิก็จะปั้นกลมๆไว้ค่ะ นำซึ้งนะขึ้นตั้งเลยค่ะแล้วเราจะนึ่งนะเราก็นำขึ้นนึ่งเลยค่ะเพื่อให้หมูสุกนะ ถามว่าจำเป็นไหมว่าต้องนึ่ง ถ้าใครทำจำนวนน้อยนะลูกหรือ2ลูกอะ่ะไม่จำเป็นต้องนึ่งก็ได้นะใส่ลงไปต้มเลยค่ะให้ใช้ไฟอ่อนๆนะแต่เนี้ยคือเวลาเราทำขายค่ะจำนวนเยอะๆค่ะมันไม่สามารถต้มลงไปในน้ำได้นะไม่อย่างนั้นค่ะ หมูเขาก็จะหลุดนะหนูก็จะใช้วิธีแบบนี้ค่ะใช้วิธีการนึ่งนะ ถ้าเกิดถามว่าเราไม่นึ่งได้ไหมลงไปต้มเลยได้นะแต่ให้ใช้ไฟอ่อนๆเลยค่ะแต่ถ้าเกิดให้ดีเลยนะใช้วิธีการนึ่งแบบนี้ดีกว่าค่ะรับรองค่ะว่าแกงจืดกะหล่ำปลีของเรานะหมูสุกถึงข้างในและที่สำคัญไม่หลุดค่ะ นี่ค่ะหลังจากหมูนึ่งมาได้ประมาณสัก 5-6 นาทีค่ะหมูก็สุกแล้วนะเราแค่ต้องการให้เขาสุกบางส่วนค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องนำไปต้มอีกค่ะนี่นะตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะใครมีกระดูกหมูใช้กระดูกหมูต้มได้เลยค่ะหมูไม่มีอุ๋ยก็จะใช้ก้อนคนอ ช่วยนะนี่ค่ะเวลาเราทำอยู่บ้านนะบางครั้งค่ะเราก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเยอะมากมายเหมือนเราทำขายนะเวลาเราจะทำขายเราก็จะมีเนาะแต่ทีถ้าเราไม่มีเราก็ใช้ตัวช่วยแบบนี้ได้เลยค่ะใครไม่ทานก็สามารถต้มเป็นน้ำซุปกระดูกหมูได้เลยนะ แล้วเราก็มาใส่ส่วนของเห็ดหอมลงไปเลยค่ะ เห็ดหอมนี่อุ๋ยแช่น้ำไปแล้วนะ และปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วตัดรสนะให้กลมกล่อมด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อยพอนะ เสร็จแล้วให้เราหรี่เลยนะให้เป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วตักส่วนของกะหล่ำปีลงไปค่ะต้มนะเพื่อให้กะหล่ำปีเรานุ่มค่ะ เพราะว่าเรานึ่งแค่5 นาทีนะกะหล่ำปีของเราอ่ะเขาจะยังไม่นิ่มนะแล้วก็ยังสุกไม่ถึงข้างในค่ะ เราใช้วิธีการต้มอีกค่ะเพื่อที่จะให้กะหล่ำปีของเรานะสุกถึงข้างในแล้วก็นุ่มค่ะ เสร็จแล้วนะ ให้เราใส่ หมูที่เหลือลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราปิดฝาเลยนะ ค่อยๆต้มค่ะ หลังจากที่อุ๋ยต้มเนาะได้ประมาณสัก 40 นาทีค่ะกะหล่ำก็เริ่มนุ่มแล้วนะ นี่เลย ค่ะโรยผักชีค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ